เราไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยเลยคือเราเริ่มต้นจากศูนย์
อืม ค่ะ
เราเราล้มเหลวมาหลายธุรกิจ เราเราเริ่มธุรกิจนี้เราไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ
วันนี้นะคะโฟจะพามารู้จักกับอีกหนึ่งนักธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับด้านรีไซเคิลนั่นก็คือท่านนี้นั่นเองค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อโอ๊ตนะครับนายอาทิตย์มั่นธรรมมงคลนะครับตอนนี้ประกอบกิจการคืออาทิตย์รีไซเคิลอยู่แล้วก็ตอนนี้เป็นผู้จัดการอยู่ครับตอนนี้ครับ
ค่ะเอ่อคุณออนคะจุดเริ่มต้นของธุรกิจด้านนี้เกิดจากอะไรคะ
ครับก็จุดเริ่มต้นนะครับก็เกิดจากเราเกิดเปิดร้านแอร์ก่อน
อืม
เราเปิดร้านแอร์ทีนี้เราก็จะมีลังลังกระดาษ
ค่ะ
มีลังกระดาษมีเหล็กมีทองแดงมีอะไรเยอะใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
ทีนี้เราก็ด้วยความที่เราอยากขายของเก่าที่เรามีอยู่
ค่ะ
เราก็เลยทำการรื้อแล้วก็ทำการขายอ่าทีนี้พอเราทำการขายเราก็ปรากฏว่าเออราคาที่มันได้มามันอาจจะรู้สึกน้อยไปหน่อย
อืม ค่ะ
อ่าเราก็เลยลองศึกษาดูว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีมีราคาที่แบบดีกว่านี้ไหมอ่า
อืม
แต่ละเราเราก็ศึกษาไปศึกษามาก็รู้ว่ามีดีกว่านี้แต่ปรากฏว่ามันอยู่ที่อ่าใจกลางเมืองเนาะอยู่ที่แถวปทุมแถวโคราชไอแถวแถวกรุงเทพ
อืม ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเออถ้าเราเปิดเองมันจะดีไหมนะอะไรเงี้ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นครับเริ่มต้นมาอย่างนี้ใช่
ค่ะ อืม ค่ะแล้วหลังจากเราเปิดมาเนี่ยมีปัญหาหรือว่าความล้มเหลวบทเรียนอะไรบ้างไหมคะด้านนี้
ความล้มเหลวค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยเราไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยเลยคือเราเริ่มต้นจากศูนย์
อืม อืม ค่ะ
ศูนย์ของเราก็คือไม่รู้อะไรเลยเก็บกระดาษเก็บอะไรขายราคาเราก็ไม่รู้ว่าราคาใครที่ให้ราคาที่ดีที่สุด
อืม ค่ะ ค่ะ
เราไม่รู้เลยว่าเหล็กใครให้ราคาดีที่สุด
ค่ะ
เราก็คือซื้อมาขายไปโดยไม่รู้อะไรเลยทีนี้มันก็กลายเป็นว่าราคาที่เราได้มาเนี่ยบางอย่างก็ขายไม่ได้กำไรพอขายไม่ได้กำไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มแบบท้ออ่าท้อแต่เราก็ศึกษามาเรื่อยๆแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ
อืม อืม ค่ะ อืม
ตอนนี้เราก็เริ่มรู้สึกว่าตอนนี้เราหา partner ที่โอเคขึ้นดีขึ้นราคาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะหลังจากเราเจอปัญหาเนี่ยอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะยอมแพ้ได้เป็นแรงผลักดัน
อะไรที่ไม่สามารถเราด้วยความที่เป็นเราเนาะ
ค่ะ
เราเราล้มเหลวมาหลายธุรกิจ
ค่ะ
เราเราเริ่มธุรกิจนี้เราไม่กลัวอะไรอยู่แล้วแต่ว่าความที่จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ล้มเหลวก็คือเราต้องหา
อืม
partner ที่ดีผมว่าสักวันหนึ่งเราต้องหา
อืม
partner ที่ดีสำหรับเรา
อืม
รุ่นใหม่แล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าเราสามารถช่วยเหลือเราได้สักวันหนึ่งเราต้องเจออย่างนั้นแล้วเราก็เจอจริงๆครับประมาณนี้
ค่ะ อืมค่ะ เอ่อธุรกิจด้านนี้ค่ะเราได้มีโอกาสหรือว่าผู้สนับสนุนด้านไหนบ้างไหมคะ
ผู้สนับสนุนเหรอครับก็โอกาสที่ผมมีนะครับ
อืม
ก็คือหนึ่งเลยเราเป็นร้านแอร์ที่อยู่ในเมืองสกลเนาะ
อืม
ฉะนั้นน่ะเราจะรู้จัก อ่าค่อนข้างหลายห้างร้าน
อืม
หลายห้างร้านเช่นอ่าสะดวกซื้อใหญ่ๆอ่าแล้วก็ร้านขายเหล็กใหญ่ๆ
อ่าค่ะ ค่ะ
ร้านขายหลังคาเหล็กอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้เขาก็จะทำให้เขาอ่ะจะมีทุกบ้านครับมีขยะหมด
อืม
มีขยะหมดเหมือนเราไปติดแอร์บ้านนี้เราก็ถามว่าอ่าโรงงานเหล็กนี้มีเศษขยะไหมมีเศษเหล็กไหม
ค่ะ อืม อ่า
อ่าทีนี้เขาก็บอกว่ามีมาเก็บเลยอ่าอันนี้ก็คือ
อื ม
ทำให้เรารู้แล้วอ๋อโรงงานนี้มีถ้างั้นโรงงานอื่นก็ต้องมีถูกไหมฉะนั้นเรารู้สึกเรารู้จักสามโรงงานสี่โรงงานฉะนั้นทุกโรงงานก็ต้องมีเหมือนกัน
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
อ่าร้านสะดวกซื้อเขามีลัง
ใช่
อ่าเขามีลังกระดาษเยอะฉะนั้นสะดวกซื้อทุกร้านต้องมีเหมือนกัน
อืม
เราก็เลยมองว่าโอกาสเราค่อนข้างเยอะกว่าคนอื่นเพราะว่าเราทำแอร์มาก็พอสมควร
อืม ค่ะ
แล้วก็ติดแอร์มาให้บริษัทหลายบริษัท
อืม
แอร์อาจจะมีบางบริษัท
ค่ะ
แต่
ขยะ
ขยะมีทุกที่
ใช่
แม้แต่บ้านอ่าช่าง
ค่ะ
อ่าช่างแอร์เนี่ยเขาจากที่เคยเอาไปทิ้งเอาไปอะไรเงี้ย
อืม
จากนั้นช่างแอร์เขาก็เก็บมาขายให้เรา
ค่ะ
อ่ะกลายเป็นว่าเขาก็สามารถมีรายได้ขึ้นมากขึ้น
อืม อืม
ฉะนั้นอ่ะมันมีโอกาสให้หมดอยู่ที่ว่าเราจะคว้ามันไว้ได้หรือเปล่าใช่ครับ
อืมค่ะคุณโอ๊ตคะมีเทคนิคบริหารทีมงานยังไงบ้างคะ
เทคนิคของผมก็คล้ายๆกับของธุรกิจอื่นนะครับก็คือเราก็ต้องเป็น
ค่ะ
head ให้ได้ก่อน
อืม
พอเราเป็น head แล้วเราก็จะมีผู้จัดการ
ค่ะ
แต่ละสาขาแต่ละอย่างเนาะ
อืม จ้ะ
ทีนี้ก็จะให้แบ่งงานกันว่าแต่ละคนทำงานอะไรทำงานอะไรทำงานอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราค่อนข้างประสบการณ์ไม่เยอะแต่เราก็พยายามศึกษาให้มากเพื่อที่จะให้ลูกน้องเราเนี่ยเชื่อมั่นว่าอ่ะอย่างน้อยคนที่เป็นกว่าเขาก็คือเราและเราก็พยายามถ่ายทอดทุกสิ่งอย่างที่เราศึกษามาเนี่ยให้กับ head
อืม ค่ะ ค่ะ อืมให้เขาอืม
อ่าแล้วก็ให้ head เนี่ยพยายามแบ่งหน้าที่ให้แต่ละคนไปครับก็ประมาณนี้แต่ก็ต้องศึกษาเยอะครับเพราะว่ารีไซเคิลเป็นธุรกิจที่รายละเอียดเยอะมาก
อืม หลากหลาย
<laughs> เยอะจริงๆใช่ครับ
สินค้าหลายอย่างค่ะ
ใช่ครับใช่
หลังจากที่เปิดมาพบช่องโหว่หรือว่าความเสี่ยงอะไรบ้างไหมคะ
ช่องโหว่ความเสี่ยงผมว่าเรื่องเรื่องราคาและ อัตราการขึ้นลง ผมว่าอันนี้คือความเสี่ยงที่สุดของ
อืม ของวงการนี้
ผมว่าน่าจะเป็น เป็นเป็นเป็นอันดับแรกที่ต้องคำนึงอ่าอย่างเช่นเราซื้อพลาสติกมาตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ราคากรุงเทพอาจจะแพง
อืม
เราก็อาจซื้อตามใช่ไหมครับแต่พอเราซื้อตามเราเก็บมายังไม่ถึงที่กำหนดจะส่งปรากฏว่ากรุงเทพลงแล้ว
ค่ะ ลงแล้วใช่
อ่าพอลงแล้วทีนี้เราก็กลายเป็นว่าเราก็ขายไม่ทัน
อืม
พอขายไม่ทันที่เราเก็บมาก็คือขาดทุนอ่าอันนี้อันนี้คือช่องโหว่ที่ที่เราต้องต้องแก้ไขให้มันท่วงทันท่วงทีใช่ครับประมาณนี้
อืม ค่ะ แล้วเวลาเจอปัญหาเรามีวิธีการรับมือกับปัญหายังไงบ้างคะ
ปัญหาเหรอครับ
อืม
ผมก็เน้นความเขาเรียกว่าอะไรเอาใจใส่เอาใจเขาใจเรา
ค่ะ
เวลาเราเจอปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องใช่ไหมครับเราก็ต้องถามความเห็นของลูกน้องว่าลูกน้องเนี่ยเจออะไรมา
ค่ะ อืม
ถามลูกค้าว่าลูกค้าเจออะไรมาเราพยายามอ่า
ค่ะ อืม
manage ให้มัน เข้ากันได้ เพราะเวลาลูกค้ามาก็อ่ะทำไมราคานี้ไม่ตรงกันอะไรนี้ไม่ตรงกันเราก็ต้องเคลียร์กับลูกค้าให้ให้โอเคทีนี้ลูกน้องบางทีลูกน้องบอกว่าอ่ะลูกค้าคนนี้ไม่โอเคอ่ะเราก็ต้องเข้าไปรับมือตรงนั้นฉะนั้นเราก็ต้องเป็นเป็นส่วนกลางที่ทำให้สองทั้งลูกค้าทั้งลูกน้องเราเนี่ยเข้ากันได้ดี
อืม อ่า อืม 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 อืม
ใช่ก็พยายาม manage ตรงนี้ให้มันดีที่สุดครับ
ค่ะจากวันนั้นถึงวันนี้ความเติบโตของธุรกิจด้านนี้มีการขยายตัวไปยังไงบ้างคะ
ครับ ขยายตัวยังไงก็
อืม
ที่ทำมาครับผมว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมทำก็คือเครื่องอัดแค่ตัวเดียวเครื่องอัดตัวนอนตัวเล็ก
อืม อ่า
พนักงานสองคน
ค่ะ
จากที่เอาเราเราเราเอาโกดังที่เคยเก็บแอร์มาก่อน
อ่า
มารับซื้อพวกขวดแก้วลังอะไรนิดๆหน่อยๆ
อ่า
จนตอนนี้เราออกทุกวันวันละสิบล้อ
โอ้
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ความคาดหวังของเราก็คือทำให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
สามารถเข้าสม่ำเสมอขอให้มีของเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ขอให้มีวัตถุดิบเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เราได้มีงานทำตลอด
อืม
ฉะนั้นตอนนี้ลูกน้องก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบสี่คน
โอ
อ่าก็ก็แบ่งหน้าที่กันแล้วก็พยายามเข้าออกให้มันสม่ำเสมออ่ามันจะได้มีเงินทุนหมุนเวียนที่ที่ชัดเจนครับ
้ ค่ะ ค่ะ จุดเปลี่ยนจากวันนั้นวันนี้ถือว่าสู่ความสำเร็จได้หรือยังคะ
อืมคนอื่นอาจจะมองว่าสำเร็จนะครับ
ค่ะ
แต่ใจผมอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นเพราะว่าเรามองมองไว้ไกลกว่านี้
อืมค่ะ
ไกลกว่านี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราก็มีความคิดว่าเราจะขยายสาขาอ่าขยายสาขาทั้งสาขาใหญ่แล้วก็ทั้งโรงงานใหม่
อืม อืม
อ่าแล้วก็อนาคตก็อาจจะเป็นโรงโม่โรงบดอะไรเงี้ยอันนี้คืออนาคตอันนั้นคือความสำเร็จของผมที่ผมตั้งไว้
อืม เอออันนี้ก็คือเรามองภาพรวมถึงความสำเร็จอนาคตไปแล้วว่าเอออยากให้เป็นในแนวทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับประมาณนั้น ใช่ครับประมาณนั้นใช่
อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ได้เทคนิคดีๆจากคุณโอ๊ตไม่มากก็น้อยค่ะ วันนี้โฟขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ